ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกมึงถึงชอบแดกน้ำพริกกันจัง เพราะฉะนั้นพี่มีตู้เย็นเฉพาะเก็บน้ำพริกหนึ่งตู้
อุ้ย
ตู้เล็กใช่ตู้เล็กเลย ใครชอบแดกน้ำพริกมึงแช่ไปเลย
เดี๋ยวนะเฮ้ย พอก่อน พอก่อน
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่มันมี
เราไม่กล้าออกสื่อเลยไงทำไมกลัวใครเอ้ยออกไปแล้วคนดูเยอะจำได้มาทวงหนี้เรา สบายสบาย
อ่า
นะเฮ้ยพี่ต้อย
อะไรอ่ะมายืนพอดรักอะไรสองคนเนี้ยฮะ
โอ้โห
ฮะใช้
รุ่นหนึ่งเลย
นี่รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
รุ่นตั้งแต่เช่าห้องอยู่
สมัยก่อนนู้นเลยนะ มี พนักงานประมาณ 3-4 คนใช่ปะ
สาม
สามคน
3 คน
เริ่มแรกสามคน
มี
ตัดต่อ CG
ใช้ตัดต่อใช่ตัดต่อ
Creative
CG Creative
ครีเอทีฟ
นะฮะ3 คน สิ่งหนึ่งที่เราจะชอบมากๆเลย เราก็บอกพี่ชาย
ว่าแล้วเขาโดนเรื่องนี้อีก
คนเนี่ย เริ่มจะมากันเยอะแล้ว แต่จริงๆก็แค่3 คนแต่เราบอกว่าเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มจะมากันเยอะนะ ตรงต่อเวลาหน่อยแล้วกัน <laughs> ตรงต่อเวลาหน่อยก็ใช้10 โมงได้ไหมนะเพราะว่าใช้เองก็มาก่อนใช่
ช่วงนั้นเข้าสาย เข้าเที่ยง
คือเขาจะเข้างานประมาณไหน
11 โมงก่อนเที่ยง
ประมาณ
เขา10 โมงก็ประมาณ11 โมงอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยงแล้วกัน
ไม่ถึงมีแค่วันนั้น
โอเค
มีแค่วันนั้นมีแค่วันนั้น
วันที่เจ้านายเข้าพอดีเรื่องวันที่เจ้านายเข้าจะมาพอดี
เที่ยงประมาณนี้แหละจะเข้าทำงานสาย
ก็ตั้งแต่ออฟฟิศ วันแรกก็ไม่มีเวลาประชุมนี่นั่งที่พื้นนะ นั่งที่พื้นชั้น2เป็นห้องประชุม
เออใช่
แล้วพี่ก็หวังว่าเฮ้ยถ้ามีออฟฟิศดีๆพี่ก็จะมีโต๊ะประชุมทุกวันนี้พี่ก็ไม่มีโต๊ะประชุมนะ นะ
มีแล้วนี่ไง
มีละ
มีแล้ว
มีแล้ว
ครั้งนี้เรามีแล้ว
โอเค มีแล้ว
มีแล้ว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะชอบมากๆเลยนะทุกครั้งเวลาที่ผมเนี่ยจะไปที่ออฟฟิศผมเนี่ยจะเป็นโรคจิตมาก ความสะอาดสะอ้านของมันต้องวางแบบ สวยงามอ่ะ
ต้องให้เรียบร้อย
ใช่ ตอนนั้นสุ่มไปที่ออฟฟิศรองเท้าพี่ต้อยเหมือนอยู่ที่งานวัดอะ
คือเมื่อก่อนอ่ะ
ยังไง งง
มันก็คือจอดรองเท้ากันสเปซสปาแหละ เดี๋ยวนี้รู้งานเอ้ยเดี๋ยววันนี้พี่ตาเข้านะโอ้โหมันจอดกันแบบ
ใช่ก็วันที่ประชุมอ่ะวันที่ประชุมเนี่ยรู้เลยแหมวันนี้ตักข้าว
คือมันรู้เลย
ตักข้าว
รู้เลย วางเรียบร้อย
พี่ตักเข้าพอดีเพราะฉะนั้นพี่เลยทำตู้ใส่รองเท้าแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ผมคาใจมาก เราเนี่ย <laughs> อยู่กันเยอะ ตอนนี้เด็กก็ประมาณ 20 กว่าคน
20
โอเค ตู้เย็นเรามีแค่1ตู้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกมึงถึงชอบแดกน้ำพริกกันจัง <laughs> กินอ่ะได้ แต่สงสัยว่าทำไมกินแล้วเปิดฝากัน
ให้กลิ่นมันหอมไง
โอ้โห แล้วกลิ่นมันคุ้งแบบ
คือมันตีกันนะ
ใช่
น้ำพริกน้ำปลาหวานน้ำพริกกะปิ
ใช่
<laughs> มันตีกันหมดเลยกันในตู้เย็น
อ๋อไม่ปิดฝากันนะ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นพี่มีตู้เย็นเฉพาะเก็บน้ำพริก1ตู้ ตู้เล็กใช่ตู้เล็กเลย ใครชอบแดกน้ำพริกมึงแช่ไปเลย แต่ว่าตู้นี้แม่งเป็นตู้น้ำนะเว้ย วันนั้นหิวน้ำเปิดน้ำเปล่ากินพี่ต้อย
เป็นไง
คือน้ำเปล่าแบบใหม่เอี่ยมเลยนะกระโดดเข้าปาก
กินปลาร้า
กินปลาร้า โอ้โหเราแบบ ทำไมพวกคุณแบบ คือ
จริงๆเนี่ย
ไม่ช่วยกัน
เราก็กินนั่นแหละน้ำพริกอ่ะแต่พอมันมาอยู่ในตู้เย็นปุ๊บมันจะทำให้น้ำหรือทุกอย่างมันมีกลิ่นไง
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาละ
โอ้ยเยอะเนาะ
พี่ต้อยแล้วกัน
ฮะ
ครับผม
พี่ถามคำเดียวเลยทำไมออฟฟิศใหม่ถึงต้องมาสร้างในหมู่บ้านของมึงเพราะอะไร ทำไมมึงไม่ไปสร้างใกล้ๆครึ่งทางหรืออะไรเงี้ย แบบใกล้ๆบ้านพี่ก็ได้
คำถามนี้ดี ราคาที่แพง <laughs> สั้นๆเลยเลยกันถ้าเกิดว่าเราจะย้ายไปในเมืองค่าใช้จ่ายเยอะกว่านี้พี่ต้อย
ไม่แล้วก็คือหนึ่งรถมันติดด้วย ใช่ไหมพี่มาจากบ้านพี่เนี่ยชั่วโมงครึ่งนะแล้วอย่างอากาศมันก็ร้อนแล้วพี่ก็ขี่มอไซค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางวันเงินหมดสิ้นเดือนเงินจะหมดละต้องมอไซค์ละ ต้องมอไซค์
ไม่มีเติมน้ำมัน
และอย่างสมัยเนี้ยตักฝุ่นมันเยอะค่า PM เยอะเนี่ยมึงไม่เนี่ยกูเสียงแหบเพราะอะไร เพราะกูขี่มอไซค์มานะ
เหรอ
ฝุ่น PM เนี่ยทำร้ายระบบของพี่แล้ว
ไปตายซะ อย่าอยู่เลยพี่
เฮ้ย แล้วเอางี้
พี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่เพราะว่าผมนะฮะจัดเซอร์ไพรส์เนี่ยให้กับพี่ต้อยแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงฮะแล้วก็ปัญหาเรื่องของฝุ่นเนี่ยพี่ โถไม่เคยกลัวเลยพี่
ทำไมอ่ะ
นี่เลยฮะเพราะว่าออฟฟิศใหม่นะฮะของเราครับผมใช้สีทาภายนอก ultra premium ตัวท็อปสุดกันเลยนะครับผม Nippon Paint Weatherbond เขาให้ความสวยทนทานนะฮะนาน 15 ปี ปกปิดรอยแตกลายงานต่างๆนะฮะทนทานต่อสภาวะอากาศแดดแรงฝนตกหนักยังไงก็เอาอยู่ครับผมทำให้สีออฟฟิศของเราเนี่ยนะฮะเหมือนออฟฟิศใหม่อยู่เสมอเลยครับลูกพี่แล้วอีกอย่างนะครับพี่ต้อยจ๋าสีตัวนี้สามารถทำความสะอาดตัวเองได้แบบ self-cleaning เลยนะครับฟิล์มสีเขาแข็งแรงมากโดนน้ำฉีดหรือฝนตกลงมาใส่ผนังเนี่ยมันทำให้ฝุ่นหลุดออกมาเองได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเรื่องมีฝุ่นเกาะจนทำให้สีผนังซีดหรือเปลี่ยนสีรวมถึงรอยเปื้อนโคลนที่ฝังไม่ลึกรอยขีดเขียนจากดินสอก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับพี่ต้อยมอบสีสวยทนทานภูมิใจกับสีบ้านสวยเสมือนใหม่ยาวนาน15 ปีเลยนะครับ Nippon Paint สีที่คิดเพื่อคุณ
โอ้แสดงว่าอันนี้ก็เป็นคนที่นอกจากรักตัวเองแล้วก็จึงรักพวกพี่น้องของเราด้วย
สิ่งสำคัญ
เฮ้ย
เพราะว่าเจ้าเดียวที่เขามาเป็นสปอนเซอร์เรา
อ๋อ
ใช่ฮะ
เหรอฮะ อันนี้เข้าเรื่องนิดนึงนะเข้าเรื่องนิดนึงนะ ไอ้เมื่อกี้ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์พี่เนี่ย
เซอร์ไพรส์
เรื่องอะไร
อะไรนะฮะ
เซอร์ไพรส์พี่เรื่องอะไร ข้างบนอ่ะ
ใช่
อย่างที่
แก้เครียด
อย่างที่ตักชอบจะ
ผ่อนคลายพี่
ถ้างั้นไอ้ไม่ถ่ายได้ไหมแล้วก็ไอ้น้องๆเด็กๆเก็บมือถือ
ได้พี่ผ่อนคลายรับรองพี่ต้อยต้องชอบพี่
สบายนะ
ชั้นสองพี่ ชั้นสองเราสองคนพี่ต่อยกัน ผมบ้ากำลังพี่
มึงดูไอ้แจ็คพระโผมากไปเนี่ยไอ้สัตว์ฮะไอ้สัตว์เก่งคนแก่นะไอ้เหี้ย เอาแล้วไง
ชั้นสองผมจัดเซอร์ไพรส์
โอเคโอเค
ให้แล้วพี่
เอวร่อนๆเลย
เหรอ
ไปลูกพี่
ตักที่ห้องอะไร
อันนี้แหละพี่ ฝ่ายบัญชีครับผม
โอ้นี่แสดงว่า
ใช่
ใจกลางของเงินของเราอยู่ตรงนี้
ครับผม
อันนี้ห้องที่จะให้พี่อยู่ตอนแรกป่ะ
ใช่ป่ะใช่ห้องนี้นี่แหละ เดี๋ยวกล้องมานี่กล้องมานี่ผมเนี่ยก็วางผังเอาไว้ให้นะฮะตอนแรกๆห้องเนี้ยจะเป็นห้องครีเอทีฟแล้วกัน
ห้องของพี่อ่ะ
พี่ต้อยก็มาดูแล้วบอกว่าโห ไอ้ตั้ง ห้องเนี้ยแม่งโคตรอับเลย ก็ต้องมาแก้แบบใหม่
ขอย้ายห้องได้ไหม
ใช่แก้แบบก็เลยย้ายห้องเนี่ยอยู่ที่ห้องนู้นเป็นห้องครีเอทีฟ
ซึ่งห้องนู้น เดิมห้องนู้นเป็นห้องอะไร
ห้องฟิตเนส เพราะผมชอบออกกำลังกาย คือเป็นห้องฟิตเนสใช่
สำหรับมึงคนเดียว นะแต่พวกกูอยู่เนี่ยประมาณ10 คน นะ แต่เขาก็ดีเขาก็ย้ายให้
ย้ายให้
ถือว่าแบบน่ารักมากถ้าเป็นคนอื่นแม่งไม่ย้ายนะเว้ย นี่แล้วเดี๋ยวไปดูห้องครีเอทีฟห้องที่เป็นห้อง
ครีเอทีฟก็เลยย้ายมาอยู่ที่ห้องนี้แทน
ไม่ใช่นี่ห้องเก็บของ ห้องเก็บของเนี่ยอยากจะให้น้องๆดูนะว่า จริงๆห้องนี้มันเหมาะจะเป็นห้องอะไร ทุกคนลองดูห้องนี้เหมาะเป็นห้องครีเอทีฟ หรือเป็นห้องฟิตเนสสำหรับเขาคนเดียว แล้วเขาจะมาบอกว่าพี่อะเรื่องมาก นะ แต่จริงๆก็เขาโอเคแล้ว บูน
ครับลูกพี่
สีสวยนี่ใช้ปูนจริงป่ะเนี่ยผนังอะ
ไม่ใช่ปูนจริงๆพี่แต่เป็นสี ที่ทาแล้วเหมือนกับปูนฮะ
มึงหลอกพี่เล่นนี่ปูน
ไม่ได้หลอกพี่
ปูนขาด
ไม่ใช่ปูนเป็นสี
จริงเหรอ
เรื่องจริง นี่ก็คือสี Nippon Paint Momento Loft เป็นไงพี่ ลายสวยเหมือนกับใช้ปูนจริงๆเลยนะ
ใช่
ผมขอบอกเลยนะครับพี่ Momento Loft มันใช้ได้ทั้งภายนอกและก็ภายในและยังใช้ได้ทั้งผนังปูนใหม่และปูนเก่าอีกด้วยนะครับแถมยังมีเฉดสีให้เลือกทั้ง3เฉดสีด้วยนะครับมีทั้ง Soft Grey Street Grey และ Shadow Grey ดิบๆเท่ๆมันทางของผมอยู่แล้วพี่ต้อย
โอ้โห
เป็นสีปูน
แล้วไอ้สีพวกนี้มันเหรอ
ทั้งหมดเลยพี่ทั้งตึกเลยฮะใช่
เหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ย
เหมือนปูนจริงๆเลยแต่ไม่ใช่ปูนนะมันคือสีทาพี่สวย
ใช่ เฮ้ยตั๊ก
ครับ
มีเหลือไหมวะ
ฮะ
มีเหลือปะ
หมดแล้วพี่
คุณ
ฮะ
จะรีบไปไหนแล้ว
อ๋อที่บอกว่าจะจัดเซอร์ไพรส์ให้
เซอร์ไพรส์ แต่ต้องปิดกล้องนะ
ได้พี่
เฮ้ยเก็บโทรศัพท์ไอ้น้องไอ้ ต้อง
โอเค
เก็บโทรศัพท์นะ
โอเคทุกคน
ห้ามถ่ายนะเว้ย
ไปพี่ต้อยเตรียมไว้ให้ครับ
ที่ไหน
ห้องนู้น
อีห้องเหรอ
ห้องนู้น
เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหมพี่
เฮ้ย ใช่ว่ะ ไปดิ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 อย่ารอดิ
โหโดน
หลอกร้อง เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย พอก่อน พอก่อน
อะไรอ่ะ
มานี่ดิ
ฮะลูกพี่
เซอร์ไพรส์
นี่ไงเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
กับการเต้นไงพี่
relax
relax ผ่อนคลาย
ให้พี่ต้อยผ่อนคลาย
ถูกต้อง
ฮะ
เนี่ย
เต้นท่าอะไรเนี่ย
นี่ไงโอ้โหกำลังดัง
ฮะ กูเห็นท่านี้ทุกอาทิตย์ฮะฮะ
ใช่ นี่แหละพี่ผ่อนคลายผมจัดเด็กๆแบบ
โอ้โห
นี่คือเด็กจริงๆนี่คือเด็กนี่คือเด็กเพราะว่าเป็นเด็กฝึกงานไงพี่
ฮะ ไม่ใช่อย่างนี้
คือเด็กจริงๆทุกคนเนี่ยจะมีท่าประจำตัวกันด้วยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
ขอดูหน่อยดิ
อ่ะเมย์ นี่ มั่นใจเลยว่า
เออ
หลังจากนี้ไปไม่มีใครมาฝึกงานที่โจ๊กเกอร์แล้วนะ
โอ้โหที่เด็ดเลย
น้องหยกโอ้โห
อยากดูคนนี้
ขอโทษ
นางเอกไม่ตรงปก
ใช่
อันนี้โชว์ให้น้องหยกโชว์
ลองโชว์ดิ
อ่ะโชว์ให้หนึ่งไป
โอ้ยทำ work ทำ work ทำ work ด้วย
ทำ work ด้วย
นี่ นี่ โอ้โห
โอเค นี่ไง
โห
ลูกพี่
ไม่ต้องแล้ว พอละเอ้ยตั๊กคือ เองอยากจะให้พี่คลายเครียดเอาน้องๆเข้ามาเต้นรอพี่ในห้องนี้
ถูกต้องพี่ผ่อนคลายกันหน่อย
นะ 3-4 คนแล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้ แล้วเท่าที่พี่รู้มาเนี่ยช่างเขาเพิ่งทาสี แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อน้องๆเหรอวะเฮ้ยแล้วพี่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมพี่เสียมาแล้วเห็นไหม อันตรายปะเนี่ย
พี่ต้อยนี่นะ พี่ต้อยไม่ต้องกลัวเลยพี่เพราะว่าผมนี่นะฮะแคร์น้องๆเนี่ยทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ ผมถึงเลือกสีทาบ้านนิปปอนเพนท์แอร์แคร์มาทาไงพี่
เฮ้ย อ๋อ
ปกตินะสีทาบ้านเนี่ย7 วันใช่ไหมฮะ
ใช่
กว่ากลิ่นมันจะหายไปเนี่ยแต่อันนี้นะพี่นะทาเสร็จเนี่ยสามารถใช้ชีวิตเนี่ยได้ทันทีเลยนะครับผมไม่มีกลิ่นด้วย
เฮ้ย
ไม่เชื่อนะพี่ลองดมดูดิพี่เนี่ยดมกลิ่นลองดู
ผนัง
ผนัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ย ไม่มีกลิ่นจริงว่ะ
เห็นป่ะเนี่ย
ไม่มีกลิ่นนะ
สีเนี่ยไม่มีกลิ่นแต่หัวพี่ต้อยมีกลิ่น
ไอ้บุญ
แล้วอีกอย่างนะครับพี่ต้อยตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวที่ได้ตรารับรองมาตรฐานระดับโลก Green Guard Gold Certification จากอเมริกาสบายใจได้เลยนะครับว่าห่างไกลจากสารระเหยอันตรายต่อร่างกายแน่นอนและสีตัวนี้นี่นะฮะยังฟอกอากาศให้บริสุทธิ์เปลี่ยนสารระเหยตัวร้ายที่แฝงอยู่ตามเฟอร์นิเจอร์พรมผ้าม่านต่างๆในบ้านให้กลายเป็นอากาศสะอาดและยังยับยั้งพวกเชื้อไวรัสกับแบคทีเรียแบบพวกไข้หวัดใหญ่หรือโคโรนาก็ได้นะครับพี่เป็นสีเพื่อสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวตัวจริงส่วนเรื่องทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยนะครับพวกคราบเปื้อนรอยขีดเขียนต่างๆแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกเช็ดล้างได้ถึง 400,000 ครั้งโดยที่สีไม่หลุดลอกร่อนเพราะฟิล์มสีแข็งแรงมากเป็นไงพี่ผมแคร์พี่ๆน้องๆทุกๆคนอยู่แล้วนะครับพี่ต้อย
วันนี้
ครับ
พี่อยู่บ้าน
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเนี่ยบ่าย 3พี่ต้องรับลูกแล้ว มึงเรียกพี่มาเซอร์ไพรส์เพื่อแค่นี้เหรอ
ใช่
เพื่ออีสองตัวนี้สามตัวเนี้ย
ใช่
ใช่
แค่เนี้ย
มันจะเป็นการเต้นแบบว่าผ่อนคลายพี่
เต้นผ่อนคลาย
ใช่
ใช่
เขาเรียกว่า street dance
อ๋อเหรอ
street dance
โอเค
ไม่หลับไม่นอน
เต้นท่าพร้อมหน่อยดิ เวลาตักเมื่อยเวลาตักเมื่อย เมื่อยทำไง
ขอนวด